โฮ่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 วันนี้เรามาพิกัดถ่ายภาพและวิดีโอที่จุดทางเชื่อมไป Central ชิดลมนะครับระหว่าง Central ชิดลมและ Central Embassy นะครับนี่ครับเขาจะจัด อุโมงค์ได้สวยงามมากนะครับ อุโมงค์วันคริสต์มาสก็จะประดับไปด้วย ดอกไม้ไฟแสงนะครับนี่มีดาวมีอะไรเยอะแยะมากมายสมกับเป็น วันคริสต์มาสจริงๆนะครับเข้ามาเหมือนอยู่ในอีกเมืองนึงเลย เราก็หาจุดถ่ายมุมถ่ายนะครับ ผู้คนเข้ามาถ่ายกันมากมายนะครับ เป็นจุดเช็คอิน ที่สวยงามอีกหนึ่งที่เลยนะครับผมอยู่ระหว่างบันไดเลื่อนทางเชื่อมนะครับ เราก็เดินบน ถ่ายคลิปกันไปมา ขึ้นลงกัน10 รอบเลยนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ มีผู้ชมคนมาถ่ายคลิปมากมายเลย เต็มไปหมดเลยครับ เพราะว่าเขาจัดงานได้สวยงามจริงๆนะครับมาเช็คอินกันได้นะครับ นี่ครับ เดินขึ้นเดินลงจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ประดับไปด้วย พุ่มสีเขียวนี่ครับเราก็เดินลัดเลาะไปเรื่อยครับหลบทางไปเรื่อยคนก็ถ่ายรูปกันไปนะครับ เราก็ถ่ายเบื้องหลังกัน ถ่ายภาพอัดคลิปของเราไปเรื่อยนะครับนี่ จะเอาภาพไหนมุมไหนก็ตามแต่เราต้องการนะครับ ให้ใครถ่ายให้มากับเพื่อนมากับ กลุ่มนะครับก็ถ่ายกันไปครับผัดกันถ่ายไปเรื่อยนะครับนี่ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เราก็ ให้กันถ่ายตามความชอบตามความเหมาะสมนะครับ วนถ่ายกันไปเรื่อยครับทั้งขึ้นทั้งลงมุมซ้ายมุมขวาก็ว่ากันไปนะครับ นี่ครับ ชมความสวยงามของอุโมงค์ครับสามารถมาเช็คอินกันได้เลยนะครับ อุโมงค์ทางเชื่อมระหว่าง Central ชิดลมนะครับขอบคุณครับผมจัดไป